สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับตอนนี้บรรยากาศเลิก เลิกแล้วครับพี่น้องเลิกแล้ว วันนี้เราก็มาอยู่กับอาจารย์ใหญ่ครับกับน้องๆนะครับนี่โอ้อาจารย์คอนบอยกำลังเก็บอุปกรณ์นะครับ แดดออกแล้วอาจารย์แดดออกแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์โอ้สุดยอดครับ
เดี๋ยวเราเลย
อะไรอะไร มันอันคนใบนี่ไล่กาดเลยครับเมื่อนั้นไปเห็นเขาห้องน้ำสู้ผู้ใดผู้เขาห้องน้ำเมื่อนั้น โอ้อาจารย์มือเบ็ด
มือแรกบอกไอ้ต้นบ่ต้องล่ำเดี๋ยวผมไปล่ำเอง
ต้นใดล่ะ
ต้นวิมลใช่
ว้าวเรียกว่าเป็นต้นนี่สุดบ่ได้รับจักเกียร์
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะล่ำ
เดี๋ยวไอ้ขึ้นจากที่เบ็ด
โอเคฮะ
จากที่เบ็ด เออแดดตอง โอ้แดดตองอีดีเลยเลยเออ
ผมเรียนมากฮะ ผมนอนเบิ่งในตอนนึงมาตอน
เอียง นอนเมืองเอียงตอนหนึ่งหัวตอนใส่ มกมกมุ่นเตาตัวนี้มกมุ่นนี่ดี อาจารย์เตามกมุ่นแฮง ให้เบิ่งบรรยากาศเอาอันจักสิเบิ่งบรรยากาศจังได๋จักอิหยัง เพราะว่าถ่ายข้างหน้าจังซี่นะ โอ้ย วันนี้แดดสองจริงนะครับ ของแท้ เดี๋ยวพาพี่น้องครับไปเมืองบรรยากาศด้านล่างครับ เป็นครั้งแรกที่ ถ่ายเวอร์ชันใหม่นะ ถ่ายเวอร์ชันหน้าจากความ พี่น้องเนี่ยติดตามรับชม มานี่เลยเลยเลย มานี่เลยเลย โอ้ย น่ารัก น้อง น่ารักจังเลยโอ้ย มานี่มาลูก หิวเข่าเลย มาเฮาขึ้นรถ มาละ อุ้ยน้อง
เอามันไปนั่งเร็ว
น่ารักจังเลย
ตาย เฮ้ยก็เป็นอยู่รอบานรอเมียบ้านคักๆเนี่ย
เฮ้ยผมมารอยงานกันอุ้มขึ้นรถเล่น เดี๋ยว นี่มั้งครับ
ทำไมอยู่รอบานรอเมียบ้าน
โอ้ยลูก หิวเข่า
เออตื่นได้อีกสอบเอาเด้อ
มันหิวเข่า ไปเฮากลับบ้านเฮ้ย
เอาเรื่องกันดิ
แอน น้องน้อง น้องไปแล้ว แม่นครับผมเก็บไว้ตะเวนแล้วมันหลายพด
เพราะว่าต้องไปรถด้วยครับ
แม่นบ่ ไปก็ไปตัวเนาะ เกิดหยังขึ้นครับเราติดตามไปคนมาต้องตามไปรถนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
แม่นครับ
เราก็เลย
ไม่ดีมีเรื่อง มีเรื่องครับมีเรื่อง
เรื่องอีหยัง
มีเรื่องพิเศษ
เรื่องพิเศษนะ เขาก็เลยสิตามไปที่รถนะครับเพราะว่าเพิ่นว่ามีเรื่องพิเศษ โอเค
เดี๋ยวกูต้องเลี้ยงกูเรื่องมา บ้าผมที่ โอ้โอ้โอ้ทำไม่ขึ้นพ่อ
หาเลยหาเลยบ่แม่นรถเฮา โอ้ยบ่แม่น
ขั้นนี้บ่ครับ
แม่นครับใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็น
ขั้นแดงๆนี่บ่ครับโอ้ฮันเลย
ทุย
โอ้ ไอ้เกือบช่วยได้เดี๋ยว
เจ็บด้วยเลย บ่ไอ้มีบุญบาทบาทสัตว์มาอะไรอยู่น้อง มามามาโอ้ถือบ่ เอาขาอันนี้มาก็ได้เอา
โอ้ขอบคุณครับ
เออ
นี่ครับ เขาสิได้แนวกินเช้าแล้วครับ
นี่ กินขี้ดินน่ะ
บ่ครับคุณครับแล่นอยู่กลางโดนเต็มอยู่ครับ
โอ้อันของเพิ่นซะนั่น
บ่ครับ
เขานับตัวไว้อยู่เด้
เพิ่นบ่รู้ครับเพิ่นบ่รู้
เขาเฮ็ดกากบากไว้หลังตัวมันอยู่ไหม
เพิ่นบ่รู้ดอกครับ
ป้ารถใหญ่รถคันใหญ่ตอนนี้เรากำลังสิไปอั่น
นี่แหละครับ
รถรถบัสครับเพราะว่าเกิดอีหยังขึ้น ว่าจะมีเซอร์ไพรส์นะว่าจะมีเซอร์ไพรส์ก็เลยแบบตื่นเต้นนะแบบอยากรู้ว่ามันมันคืออีหยังสินะ
ผมรู้แล้วครับเสื้อผ้าหยังครับเพิ่นสิพากันไปลัดไก่ครับต้องใช้หลายคนครับแล่นลัดช่วยกันครับ
เซอร์ไพรส์หยัง โอ้ ทุย กูคือกูกูลงทุนมาคักมาเนี่ย มันตัวกันคักตัวกันเนี่ยเนาะ มื้อแลงห่างจากนี่สิบเก้าโลพี่น้องครับ บ่น่าเชื่อว่า สิได้ลำต่อกันที่ใกล้ที่สุดเด้ ใกล้ที่สุดได้มื้อนี้ เป็นงานใกล้ที่สุดตั้งแต่เล่น จากวันที่ยี่สิบแปดกันยามาฮอดมื้อนี้ สิบเก้าโล นี่ครับ เอาบรรยากาศสดๆยามมื้อเช้าครับหลังจากที่เราเล่นแล้วแล้วครับ มาให้พี่น้องได้รับชมครับ นี่อาจารย์นักดนตรีเฮา สุดยอด สอดแจ้งปัด แดดส่องใส่ดากพุ่นละไป อันบัดนี้สิสิเซอร์ไพรส์ตอนไหนนี่
มันท้ายเหลี่ยมมันครับ
อยาก อยากเซอร์ไพรส์เลยเด้เขาว่ามีเซอร์ไพรส์เด้อว่าซั่นว่า เซอร์ไพรส์แนวใดเนาะตื่นเต้นเด้นี่ อุ้ยหมา
คันคันคันบ่มีเสื้อไผ่นี่บ่น้ำก้นแม่นบ่
แม่นครับ
โอ้อันนี้ว่า
บ่ถ่ายคลิปเด้นี่
อันนี้ว่ามีเสื้อไผ่เลยน้ำก้นแม่นบ่
แม่นอุ้ยน้อง
ฮะ
น้องน่ารักอืม
น้องยังไม่อาบน้ำเลย
ตะมูก ตะมูกน่ารักจังเลยอุ้ย
แมวคุณ
เมียวกับฟิว
อุ้ยน่ารักอย่างนี้อยากได้ปะ
แมวกับฟิวนะ
อยากได้แฮง
ไม่ใช่เบียร์เนี่ยอยากได้
แม่นแต่ว่ามันบ่กล้าซื้อ
เอา
อีหลีอยากได้อยู่แต่บ่กล้าซื้อ มันค่าอิหยัง
เดี๋ยว เราดูนะเดี๋ยวก็มีคนซื้อให้
อุ้ย สาธุ
พี่เบียร์อยากได้แมวนะเอ้ยอยากได้หมานะ
ผู้ใดน้อสิซื้อให้เนาะบัด
ว้าคือเมื่อยแต่เมื่อยเมื่อยเมื่อยขนของนี่ไหม
เออ
มันยางไกล
ย่างไก่ครับวันนี้
มื้อนี้ยางไกล
เอาใช้บัดนี้อันโอ้สภาพอาจารย์นักดนตรีแต่ละคนคือเป็นแต่
รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวไปถ้าคลิปได้ยังเลยถ่ายเดี๋ยวผมจะผมส่งหาผมส่งหา
โอ้
บาดพอแม่งใหม่คือลงคอหักเนี่ยน้ำคอไหมวะแม่งใหม่ลงไปหรอวะ เต็มข้อเต็มข้อพอเลยน้ำงอนเนี่ยพอ
นึกว่ามัน นึกว่ามันตอนนี้สิเนี่ยอุตส่าห์ถ่ายคลิปสิเนี่ยก็สิว่า
บึ้งบึ้งบึ้ง นี่ละมันมาขึ้นรถทางไป นี่มาแล้วครับเจ้าของ
เอาเสื้อไผ่ตอนไหนอาจารย์ผมผมถ่ายได้อาจารย์เลี้ยมข่อยถ่ายเสื้อไผ่ได้นี่คลิปข่อยสิเต็มแล้วนี่ <laughs> โอ้ยบอดครับอย่าว่าสั่นว่าจีเถอะเบิกเงินในหน้ามาขอเบิกเงินเนี่ยครับบอดครับ โอ้เพิ่นคือบ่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 
เพิ่นขึ้นบ่ บ่เป่าพอพอโจ
เออบอกคนเนี่ย
อุ้งอิงพอโจ
นั่นนั่น
เอออุ้งอิงเพิ่นยิ้มอยู่บ่เนี่ย
โอ้ย เกือบพอจัวฟาดปาก
อุ้งอิง
แจกปากแตกต้องเรื่องกัน
ไม่นะ
เอาสรุปมันยางมาทางใดได้เนี่ยนี่โอ้ยใส่ใส่มันยางไปใส่
มาพี่
นั่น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 คืออย่างกัน
อาจารย์บัส
อาจารย์ใจครับเยอะแยะโอ้ย
ครับผมสวัสดีครับจัดบัตรครับ
เปลี่ยนหน้าบ่นี่โอ้อุตส่าห์เฮ็ดหน้าลาลาตารอไว้
จะเรียกเต
อ้าวอ้าวอ้าวมาฮอดกันแล้วแต่รถไปเลยไหมมีเซียนใส่เลือดอีกเลยหมอนี่โอ
ผมข้อโทษนะครับ
สวัสดีครับอาจารย์เบอร์เบสครับเออรูปรอครับโสด
เฮ้ยสุดยอดครับ
เอาไปปูสาดนั่งเถอะไอ้อยากนั่งไอ้ปวดขาเนาะ
เดี๋ยวไม่ได้ว่ายังอยู่บอกว่า
อาจารย์มือเบสเฮานี่บ่ธรรมดาครับ ดีกรีจากเอ่อ
มาทางเลยเนาะ
จากเฮียนสารคามโอ้ย
พี่วัด
วางเลย
พี่ไปใช้นี่เจ้าเปียงนี่น้องส่วน
ไปใส่
ไปหานางเหงาปะ
หานางเงาคือหยัง
ไปนั่งกินข้าวอยู่แพน้ำมูลแซ่บๆเล่นน้ำน้ำ
หาดนางเงา
ไปบ่
ก่อนที่จะไป
ไปนอนอยู่ห่างก็ได้
ให้ให้ไอ้ไปนอนซะก่อนเลยพอ
เอาไปตากหนังนะ
บ่ได้ครับ
แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวไปหาอันนั้นก่อนเพราะว่าอันตรงดากแท้ๆเลยอุตส่าห์ถ่ายคลิปเอาเมืองบรรยากาศเอาพี่น้องครับเมืองบรรยากาศดีกว่าเนาะมื้อนี้เดี๋ยวเซอร์ไพรส์ยังอีกคลิปนึงก็ได้ดอกไปหาอันนั่นก่อนเดี๋ยวมันสินั่งนั่งสิให้ <coughs> ว้าว
เอาไว้มันอยู่ฟังหุ่น
นั่นแล้วมันถือคอยสิถือง่ายแล้วจีเอาพี่น้องครับพอกันคลิปต่อไปคลิปนี้ไว้สมีสวัสดีครับ